สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goldaround.com GOLDAROUND เข้าสู่อาทิตย์ที่ 3 ของเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ Go Around ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์หน้ามาฝากกันเป็นประจำนะครับ สัปดาห์นี้ผมก็ยังพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับไปดูมุมมองกันของเล่งหงกันว่าหลังจากที่ทองคำได้มีการปรับปิดปรับตัวร่วงใน Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Week ติดต่อกันหลายสัปดาห์แล้วนะครับ โอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปมีมาหรือยังนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้ามีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามได้ไปพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับ สวัสดีคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทองยังไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ ลงมา 1880 1890 แล้ว
ใช่
ทิศทางเป็นยังไงดีครับ
เราต้องบอกตามตรงว่ามันดูไม่ค่อยดีสำหรับขาบายเลยนะคะ เพราะว่า
อืม
สัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่อาทิตย์ที่แล้วเราพูดกันแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามันลงต่ำกว่าแนวจิตวิทยาคือ
อืม
1,900 1,903 บริเวณเนี้ย
อืม
มันจะมีสิทธิ์กับ ไปแตะตรงบริเวณ 1885 ซึ่งมันก็ไปแตะแล้วจริงๆค่ะ
ครับ
ซึ่ง ตรงเนี้ยเรามองว่า เนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดวันศุกร์เนี่ยมันไม่สามารถปิดยืนเหนือ 1,900 ได้ เพราะงั้น
อืม
อาทิตย์ถัดไปเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงต่อ เพราะว่ามัน เทรนด์ตอนนี้คือต้องบอกว่ามันลงต่อเนื่องกันมาแบบ ต่อเนื่องจริงๆ เพราะงั้นคือถ้าหลุดบริเวณแถว 1880 ลงไป ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ลงไปลึกได้ถึง 1,850 หรือ
อืม
อีกเคสหนึ่งก็คือจากตรงนี้อาจจะย่อๆลงไปแตะใกล้ๆ 1880 แล้วก็ขึ้นเลยก็เป็นไปได้ก็มี 2 เคสค่ะ เนื่องจากว่าคือตอนนี้ปัจจัยต่างๆอ่ะมันดูสนับสนุนให้ดอลลาร์มันแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ ซึ่งพอดอลลาร์แข็งแกร่งทองก็ร่วง
อืม
เพราะว่าอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีบริษัทEvergrande ของจีนนะคะเป็นบริษัทอสังหา
ครับ ครับ
ยักษ์ใหญ่ที่ล้มเพิ่ง
อืม
file bankruptcy ไป
ครับ
ซึ่งการที่พอจีนมีปัญหาเศรษฐกิจก็ไปหนุนให้ดอลลาร์แข็งใช่ไหมคะ พอดอลลาร์แข็งทองก็ร่วงค่ะ
ครับ อืม
ประกอบกับรู้สึกว่าของอังกฤษก็มีประกาศว่าอะไร คือเศรษฐกิจเขาไม่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย คือทั้งยุโรปทั้งเอเชียเนี่ย
ครับ
ไม่ดีปุ๊บทำให้ US ดูเหมือนดี
อืมอืม
ประมาณนั้นค่ะ ก็ไปกดดันราคาทอง คือทุกอย่างมัน ประจวบเหมาะในเวลาเดียวกันมาก เพราะงั้นเราก็มองว่าสัปดาห์ถัดไปเนี่ย ถ้ามันหลุด 1880 มีโอกาสย่อแรงไปถึงบริเวณ 1850 ค่ะ ทีนี้
เออ มีโอกาส rebound ขึ้นมาบ้างไหมครับ
ปัจจัยต่าง มีโอกาส rebound ค่ะ คือถ้าไม่หลุด 1880 ตรงเนี้ย แล้วถ้ามีปัจจัยบางอย่างใด ๆ ที่ทำให้ ดอลลาร์สามารถอ่อนค่าลงไปบ้างได้เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้มีโอกาส
อืม
rebound ได้ ซึ่งถ้า rebound เนี่ยสามารถ rebound ได้ไกลเหนือ 1 ประมาณเอา 1925 ละกันประมาณนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือฮึ
ก็จะทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นมากค่ะ ทีนี้ปัจจัยสำคัญอาทิตย์หน้าเนี่ยมันไปอยู่ที่วันศุกร์เลย
<chuckles> ครับ
เพราะว่าเขามีประชุม symposium กันที่แจ็คสันโฮลค่ะ
อา อือฮึ
ซึ่ง minute กับพาเวลเขาจะออกมาพูดเนี่ยก็วันศุกร์เลยอะค่ะ เพราะงั้นก็ เรามองว่าอาทิตย์หน้าน่าจะอาจจะยัง sideway อาจจะมี rebound ขึ้นไป แฉลบเหนือ 1,900 บ้าง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าถ้ามันไม่สามารถไปเหนือที่บอกได้ก็คือแบบถึง 925 ฉีกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะขึ้นไปแล้วมันก็อาจจะลงมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็น sideway ไปก่อน เพื่อรอข่าวนี้ค่ะว่าจะเอายังไงต่อ
อือฮึ
แต่ว่าที่แน่ๆที่อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เขาออกมาพูดเนี่ยก็คือน่าจะขึ้นอีกหนึ่งครั้ง
อืม
ค่ะ
เล่งหงประเมิน Powell จะยังไงต่อครับ
<chuckles> ทางเราก็คงมองว่าเขาก็คงขึ้นอีกหนึ่งครั้งอย่างที่เขาว่าค่ะ
อืมอือฮึ
ทีนี้เราก็ยังมองว่าระยะยาวยังไงทองต้องขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามันหลุด 1,900 แนวจิตวิทยาลงมาเนี่ย มันอาจจะ take time มากกว่าเดิม
อืม
แทนที่ว่า กันยาอาจจะแบบ พุ่งแล้วอาจจะแบบ sideway ตรงนี้หรือลงไปอีกหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
การปรับฐานทางนี้มันก็จะกินเวลามากขึ้นไปอีก เพราะงั้น เรามองว่าตรงเนี้ยคือบางคนบอก buy ได้ไหมถามว่า buy ได้ไหมจริงๆแล้วมันก็เป็นราคาที่น่า buy แต่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้ามองว่าลงต่อก็รอสิ
อืม
รออ่ะเราอาจจะรอสัญญาณดูว่ามันจะ rebound หรือเปล่าแล้วค่อย buy ก็ได้ค่ะอาจจะไม่ใช่ว่าแบบ buy buy ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไม่มีสัญญาณว่ามันจะ
อืม
rebound แต่ว่ามันมีสัญญาณที่เป็น positive นิดนึงอะนะคะที่เราเห็นอะนะคะครั้งนี้ก็คือเมื่อคืนอะเหมือนกับกองทุนทองอะ
อืม
เริ่มเข้าซื้อค่ะ
กองทุนทองคือ
หลังจากที่
SPDR เหรอครับ
SPDR ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
คืนก่อนหน้ามันเป็น887ตันกว่าค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเนี่ยมันปิดเท่าที่เข้าไปดูวันนี้มันอยู่ที่890
อืม
ก็แปลว่ามันมีการเข้าซื้อมาประมาณ 2-3 ตันประมาณนี้ซึ่ง ต้องบอกว่านานแล้ว
ใช่
เลยที่ไม่เห็นเขาซื้อเลยลบอยู่
ตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วอะครับ
ใช่ค่ะนานมากแล้ว
ตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมที่ผมดูสถิติมานะ
ใช่เลย ใช่ค่ะ
ประมาณ 11-12ครั้งอะขายรวดเลย
ซึ่ง ขายรวดหรือว่าเป็นศูนย์ก็หมายความว่าเท่าเดิม
ครับ
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรหรือไม่ก็ขายไม่ทำอะไรหรือไม่ก็ขายแต่ไม่เคยซื้อเลย แต่ว่าตัวเลขที่เห็นอันนี้ถ้าไม่ผิดดูไม่ผิดนะคะก็คือมันเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาเริ่มอันนี้เป็นฝั่งบวกสัญญาณนิดนึง
สัญญาณ ครับ
อะไรอย่างนั้น <chuckles>
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าถ้าเราจริงๆถ้าเราคือทางเราก็เคยลองพลอต กราฟการสะสมของ
อืม
SPDR คู่กับทองก็จะเห็นว่ามันไปด้วยกันจริงๆคือเขา ค่อนข้างแม่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคือของเขาทุนมันหนาเนาะหมายความว่าเขาถึงเขาจะเขามีซื้อมาตั้งเยอะอยู่แล้วเขาจะขายตรงไหนเขาก็มีกำไรเราต้องพูดแบบนี้ค่ะราคาเฉลี่ยเขาต่ำกว่าตรงนี้มาก
อืม อืม อือฮึ ครับ อืม
เพราะงั้นคือแต่ก็คือค่อนข้างล้อกันไปพอสมควรเพราะงั้นก็ มีผลไหมก็เราก็ต้องดูว่ามัน
ก็เป็นสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณหนึ่งอาเพราะผม
สัญญาณหนึ่งอะ สัญญาณเล็กๆอัน
เคยเห็น SPDR หลายครั้งนะ
ค่ะ
ประเภทแบบซื้อวันนี้ซื้อ3ตันพรุ่งนี้ขาย3ตันเลย
เป็นไปได้ใช่ๆๆเดี๋ยวเราต้องดูวันจันทร์อาจจะขายก็เป็นไปได้ค่ะเหมือนแบบทำเล่นสั้นๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม อาๆๆผมว่ามันเขาก็มีเทคนิคพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่เลย
อือฮึอย่างงี้กลยุทธ์ Gold Spot เล่งหงให้ไงดีครับ
เรามองว่าถ้าเกิดว่ามันมีย่อลงไปบริเวณ1880อะนะคะอาจจะเสี่ยงเข้าซื้อสักนิดหนึ่งแต่ถ้าหลุดอาจจะ
ครับ
cut loss ไปเลย
อืม
อืมค่ะถ้าหลุดก็ cut loss แล้วก็รอไปซื้อที่ ต่ำกว่านั้นไม้แรกอาจจะ1870 1860ไล่ไปทีละนิดอย่างเงี้ยค่ะแต่เรามองว่าโซนเนี้ยถ้าหล่นลงไปอะ ส่วนตัวเพอมองว่ามันน่าซื้อแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
อืม
เราอาจจะรอเวลาหน่อยแต่ว่า ยังไง ยังไง recession มันก็รออยู่อะค่ะ
อือฮึ
อืมมองแบบนี้ค่ะ
คือถ้าลงไปนี่ไปด้วย Technical ล้วนๆเลยถูกไหมครับไปด้วย Technical ล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าข่าวลบมันก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมคะแต่เผอิญว่าอาทิตย์ที่แล้วอะมันมีข่าวลบของเอเชียกับ
อื มๆ อืมๆ
ทางฝั่งยุโรปซึ่งมันก็ทำให้
อืม
อเมริกาดูเหมือนดีขึ้นอา
อืมๆ
ค่ะซึ่งมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ว่าดอลลาร์ก็ขึ้นมาเหนือ 103นี่
อืม
นานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะดอลลาร์ก็คือขึ้นต่อเนื่อง ทองก็ลงต่อเนื่องเพราะงั้นมันก็กินเวลามาจริงๆเป็นเดือนแล้วอะค่ะ
อืม ถ้าเท่าที่ดูถ้าเกิดดูกราฟรายวันเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนสิงหานะครับลงมานี่แดง
ใช่เลยใช่แดงมาตลอด
แดงมาตลอดอืม
ติดลบติดกันเป็น4อาทิตย์แล้วอะค่ะเพราะงั้นมันก็อาจจะได้เวลาแล้วหรือยังอา
ครับ <chuckles> ครับ
<laughs>
อาย้อนมาดูทองไทยครับทองไทย
ค่ะ ทองไทยจริงๆอย่างวันเนี้ยค่ะมันอะไรนะ650 750ค่ะ
ใช่ครับ
ก็เป็นราคาที่ดีนะคะอย่างที่บอกเพราะว่าเงินบาทเนี่ยจริงๆมันอ่อนยวบไปถึง35.6แล้วมันก็
อืม
ยังไม่ผ่านตรงนั้นไปมันก็ถือว่ายังอยู่ในกรอบที่เคยพูดกันอะนะคะว่า
ครับครับ
มันก็จะยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่เพราะงั้นถ้าทองลงไปกว่านี้
อืม
ก็มองว่าบาทก็น่าจะอ่อนนะคะ เพราะว่า
อืม
ทองลงก็เกิดจาก US ดอลลาร์ที่มันดีใช่ไหมคะพอ US ดอลลาร์แข็งดีบาทมันก็อ่อนมันก็เป็นไปตามสภาพแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ อืม อือฮึอย่างงี้เฉลี่ยเข้าซื้อได้นะครับ31650
อืม ใช่ค่ะเนี่ยเป็นราคาที่ดีแล้วก็อาจจะขายสั้นๆแถว800 850 900แถวเนี้ยค่ะก็ขายได้ทำกำไรสั้นๆค่ะ
อือฮึ ถ้าบาทถ้า spot ลงไปอีกจริงๆเนี่ยบาททองไทยจะลงได้ถึงขนาดไหนอะครับ 31,500เห็นไหมครับ
อาจจะมีไปแตะนะคะเหมือนกับอย่างที่บอกเราต้องดูจังหวะที่บาทยังไม่ปรับตัวแต่ spot ไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเราสามารถจับจังหวะเหล่านั้นได้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีในการทำกำไรมากๆอาจจะตั้งราคารอไว้สำหรับคนที่มีบัญชี
อือฮึ ครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิดบัญชีไว้ก็ตั้งราคารอไว้อย่างเงี้ยค่ะก็
อือฮึ
จะได้ราคาที่ดีค่ะ
อือฮึทองไทยก็คือยังย่อสะสมอย่างเดียวนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สัปดาห์หน้าก็คือเราก็โฟกัสไอ้ตรงประชุมที่ Jackson Hole มีอะไร
ใช่แต่เผอิญว่ามันวันศุกร์เลยมันก็
มีประเด็นอะไรอื่นอีกไหมครับ
เห็นมีไอ้ตัวอะไรนะ PMI ส่วน PMI ใช่ค่ะ
อ๋อ PMI ก็คงไม่น่าจะมีอะไร
วัน ไม่น่าจะมีอะไรมากใช่ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องมารอดูแล้วครับว่าทองคำเองจะมีสัญญาณการกลับตัวบ้างหรือยังนะครับ หลังจากที่ได้ร่วงติดต่อกันใน Time Frame Day 5 วันติดต่อนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาส่วน Time Frame Week ก็ร่วงลงมาแล้ว 4 week ติดต่อกันนะครับ สัปดาห์หน้าประเด็นสำคัญ PMI รวมถึงการประชุมประจำปีของเฟดนะครับที่เมืองแจ็คสันวิลล์นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญทีเดียว อาจจะได้เห็นการดีดกลับแรงๆ หรือว่าอาจจะร่วงลงแรงๆ ก็ต้องคอยดูนะครับ แนวรับ 1850 ก็ยังเป็นที่จับตากันดูอยู่ ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงเลยนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ GoAround ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ